สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับคุณครูนิรพรเช่นเดิมนะคะ ในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ เป็นสัปดาห์ที่สิบห้านะคะ คลิปที่หนึ่ง ในคลิปที่หนึ่งนี้นะคะ เราจะมาอ่านคำศัพท์ แล้วก็อ่านความหมายกันจากเนื้อเรื่อง จากคลองสู่ห้องแอร์นะคะ จากคลองสู่ห้องแอร์ นักเรียนหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาค่ะ เช่นเดิมนะคะ ภาษาพาทีแล้วให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยห้า ถึง หนึ่งร้อยหก หนึ่งศูนย์ห้า ถึง หนึ่งศูนย์หก นะคะ หยิบขึ้นมาเราก็จะเจอคำศัพท์นะคะ ให้นักเรียนอ่านคำศัพท์นะคะ พร้อมกับความหมายด้วยนะคะ อย่าอ่านแต่คำศัพท์อย่างเดียวนะคะ กระเซ้า เย้าแหย่ หมายถึงการพูดหยอกล้อ กระแทก กระทบโดยแรงให้นักเรียนอ่านไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งคำศัพท์และความหมายนะ มีคำไหนอ่านไม่ได้ไหมคะ ได้หมดเนาะ ตัวนี้ก็ออกเสียงว่าคุณภาพ เครื่องคิดเงินอัตโนมัตินะคะ อัตโนมัติ หมายถึงเครื่องที่คิดเงินที่มีกลไกทำหน้าที่ได้เองนะคะ อ่านไปเรื่อยๆลูกนะคะคำต่อไปได้ไหมคะ คำนี้ออกเสียงว่าอะไรคะ ออกเสียงค่ะ บัตรเครดิตนะคะ เป็นคำที่มาจากภาษาอังกฤษ ปรารภ ผักตบชวา ผิวพรรณ อ่านความหมายไปด้วยนะคะ อ่านมาเรื่อยๆ มีประมาณ ยี่สิบ คำนะคะ มีประมาณอยู่ ยี่สิบ คำ จนกระทั่งถึงอุดม ซึ่งแปลว่ามากมายแล้วก็บริบูรณ์นะคะ คลิปนี้คุณครูให้นักเรียนอ่านแค่นี้นะคะ เมื่อนักเรียนอ่านเสร็จแล้ว อ่ามาให้นักเรียนฝึกอ่านคำเหล่านี้นะคะ สิบ คำนี้ให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง ฝึกอ่านนะคะ เมื่ออ่านคล่องแล้ว ไม่สะดุดแล้ว ให้นักเรียนอัดคลิปเสียงส่งคุณครูนะ รอบนี้คุณครูไม่อยากอ่านลายมือแล้ว อยากฟังเสียงนักเรียนนะ อยากฟังเสียงนักเรียนนะ มีทั้งหมด สิบ คำด้วยกัน อ่ะ อ่านออกเสียงสิคะ พระกรุณาธิคุณ คุณภาพ สามพยางค์ บุคคล เครื่องสำอาง ผิวพรรณ ภาชนะ อัตโนมัติ บัตรเครดิต ร้านโชห่วย พญาอินทรี มีทั้งหมด สิบ คำลูกนะคะ นักเรียนฝึกอ่านให้คล่องนะ เมื่อมั่นใจแล้วไม่สะดุดแล้ว รับไปเลยนะคะ คะแนนบวก อ่า ก่อนจะได้คะแนนบวกให้นักเรียนอัดคลิปเสียงนะคะ อัดคลิปเสียงส่งคุณครู หรือถ้านักเรียนไม่อัดคลิปเสียง หรือจะทำเช่นนี้ก็ได้ อ่าเอาสมุดขึ้นมา ลงวันที่ ของวัน ให้เรียบร้อยนะคะงานคลิปที่หนึ่งสัปดาห์ที่ห้าเขียนคำอ่านต่อไปนี้ อ่านักเรียนแทนที่จะอ่านอัดคลิปเสียงอุ้ยไม่อัดนะ นะกลัวสะดุดให้นักเรียนเขียนคำอ่านมา พระกรุณาธิคุณออกเสียงว่าพระอย่าลืมคำควบกล้ำมาด้วยนะคะถ้าบางคนใส่แค่พออาภะอย่างนี้ไม่มีคะแนนให้นะคะ ต้องใส่คำควบกล้ำมาด้วยพระกรุณาธิคุณคุณใช้นอเนนสะกดแต่เวลาออกเสียงใช้ นอหนูตัวสะกดแม่กล โทษทีแม่กลนะคะออกเสียงนอหนูเป็นแม่กลให้นักเรียนเขียนให้ตรงตัว คุณภาพ นะบุคคลนะคะนำเครื่องหมายวรรคตอน เครื่องหมายนี้เครื่องหมายเครื่องหมายอะไรคะเรียนมาแล้ว เครื่องหมายบุพสัญญาเขียนข้อความละข้างบนให้ชัดเจน นะคะใส่ให้ตรงกันลงมานะทั้งหมดมีอยู่สิบคำ นะคะทำงานให้เป็นระเบียบ นะคะเขียนคำอ่านมา ทั้งหมดมีอยู่สิบคำ ทำงานเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะสำหรับคนที่ทำในสมุดส่วนคนที่ไม่ทำในสมุด ก็อย่างแรกที่นักเรียนเลือกก็คือ อ่านแล้วก็อัดคลิปเสียงส่งคุณครู นะคะส่งส่วนตัวคุณครูนะคะก่อนส่งงานอย่าลืม ใส่ชื่อเลขที่ทุกครั้งนะคะคลิปนี้คุณครูฝากไว้แค่นี้นะคะ ส่วนเนื้อเรื่องโอเคส่วนเนื้อเรื่องที่เป็นเนื้อหาทั้งหมดตั้งแต่หน้า เก้าสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยสี่ นั้นให้นักเรียน อ่านเองนะลูกอ่านเองคลิปนี้สวัสดีค่ะ